ฮัลโหล咱们去哪里？
吃披萨，
พิซซ่า
披萨。
พิซซ่า กินพิซซ่าเลยทุกคน เป็นร้านเปิดใหม่เห็นอยู่อ่ะเออเขาเจ้ารีวอรีวิวเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ
แต่ก่อนจะไปกินกันตามเคยทุกคน มีพร้อมส่งนะจ๊ะ ทักแอปมาหาแล่นได้เด้อ
บ่มีบ่อนจอดรถนะทุกคนก็เลยมาจอดอยู่บขสเพราะว่าเห็นป้ายรถเอ้ยป้ายก็จะบอกว่า มาจอดอยู่นี่ได้แต่เราก็บ่ฮู้เราก็สิไปถามพนักงานเบิ่งก่อนไป
อืม
แล้วเราก็ย่างมาเห็นป้ายขาวๆนู่น
โอเค
ฮ่าฮอดป้ายแล้วแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้ได้ทุกคน นี่อันที่จริงก็น่าจะจอดนี่ได้อยู่
จักคนขับรถปะ
เออแต่ว่าคนขับมันโซเฟอร์แบบมือใหม่ ขับแต่รถจักรอะเนาะ
คือบรรยากาศมันได้นะทุกคน มื้อนี้เรามาวันเสาร์เนาะ มาไวหน่อยหนึ่ง เพิ่นเริ่มเปิดสี่โมงแล้วเราก็มาเลย คนก็เลยบ่หลายปานใด เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยเด้อทุกคน
สองเด้อนี่บอกเออในในคนหลายพอติ
ไหนก็ได้
โอ้ยคนหลายพอวะ
ยังนอกปะ
คุณบอก
เออแล้วแต่แล้วแต่
ไปไปนอกก่อน
ไปนั่งนอก ยืน
นี่ปะ
อืม
นี่ปะ
กินผล
สิเป็นหยัง
อันนี้ก็ได้
อืม
มุมนี้คือดีแฮงทุกคนก็เลยอยากนั่งอยู่นี่เพราะว่าคนเข้าคนออกก็จะได้เห็น แล้วก็เห็นวิวแบบงามๆของร้านอีก สุดๆไปเลยทุกคน ส่วนนี้จะเป็นเมนูน้ำเด้อทุกคน ส่วนหลายก็จะเน้นเป็นหมากไม้สดหลายก่อนเด้อ พวกเราจะมากินพิซซ่าอยู่แล้วเนาะ เออ แน่นอน มุ่งเน้นมาเรื่องพิซซ่า ส่วนเมนูอื่นเนาะเพิ่นก็จะมีเด้อทางร้านนะ แต่ว่าเราอยากกินพิซซ่าเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งกันเลย ในระยะที่รอท่าพิซซ่าเนาะเราก็จะมาถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวอีหยังกันก่อน นี่คือโซนด้านนอกเด้อทุกคน นั่งนอกก็เย็นสบายดีได้ล่ะ ส่วนพวกแลนเลือกนั่งอยู่นี่จ้า และพิซซ่าของเราก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟแล้ว อันนี้คือแบบชีสเน้นๆชีสแน่นๆนะทุกคน โอ้โห เป็นตาแซ่บแฮงน้ำลายไหลและขนาดเห็นอยู่วิดีโอคืนได้นี่นะทุกคน
อือหือ
มาตาลิบิน
เปิดทีทีแล้ว ตอนนั้นมันคือพิซซ่านะ
และล่าสุดก็ตีกันแล้วทุกคน เถียงกันเรื่องพิซซ่าว่าบ่เท่ากันว่าซั่นเดะ <laughs>
เฮ้ย
นี่เด้อ
ไกวะเฮ้ย
อันนี้กับบอดเด้อ มันใหญ่กว่าน้อยนึง
น่าลำเอียงเลยทุกคนเบิ่งความลำเอียง
สำคัญ
น่ะแทงเอามาแทกเอามาแทกมาแทกซ้ำกันมาทุกคนลำเอียง
เอ้ยไปจบซื้อ กินตามหุ่นก็จะเอิ้นนะเอออันนี้หุ่นใหญ่กัน
ถาดใหญ่แฮงเด้อทุกคนสำหรับคนที่ตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ กินถาดหนึ่งสองคนนี้น่าจะพอดีอิ่มแต่พวกแล่นหั้นนะตุ้ยว่าซั่นซะเออกินหลายก็เลยว่าจะสั่งมาอีกถาดหนึ่งสำหรับหน้านี้ก็เป็นหน้าซีฟู้ดจ้า กุ้งเน้นๆหอยเน้นๆแบบนี้เลยเด้อทุกคน น้ำลายไหลบ่ล่าแซ่บเด้อรู้สึกว่าแป้งเพิ่นแบบว่าเออบ่ได้หนาหลายแล้วก็รู้สึกว่ากินแล้วก็ฟิน ส่วนตัวของแลนมักตัวพิซซ่าตัวชีสให้หลายก่อนเด้อส่วนต้มยำนี้ยกให้เป็นอันดับสองก็แล้วกันเนาะ <laughs> และผู้ใดอยากมาก็สามารถมาได้ร้านตัวที่แลนมานี่จะตั้งอยู่นาไซเด้อบ่แน่ใจว่าเพิ่นมีสองสาขาบ่วะตัวหนึ่งอาจจะอยู่ศรีเมืองมั้ง และมื้อนี้เราก็อิ่มท้องกันแล้ว มีป่าจ่าย <laughs> ทั้งอิ่มทั้งเงินอยู่ครบนะจ๊ะทุกคน และสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเท่านี้นะจ๊ะ
โอ้หมดไปเท่าไหร่แล้วครับโอ้
อร่อยเออ
กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย